พร้อม เวลามาแล้วนะครับ พร้อม เริ่มครับ
แปรงฟันยาแปรงสีฟัน
ถูกครับ โหเร็วเลยอ่ะ
อะไรกับเต่าอะแข่งกัน
กระต่าย
เฮ้ยโกงปะเนี่ยสองแล้วดูดิ
ฝนตกกลาง
ร่ม
อุ้ยโกงปะเนี่ยง่ายจัง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
พี่เป๊กชอบกินเลรส
หอยเชลล์
อุ้ยมันควรเป็นคะแนนของพี่ครับ ไม่ใช่คะแนนของเขา
ช่วงนี้โควิดต้องใส่อะไร
แมส
โดโบนูโด
หน้ากากอนามัย
โบนู
เออ
เออ
โดโบนูโด
อะอะไร
โบนูโด
เออ
อ่ะหน้าโรงเรียนน่ะที่เป็นแป้งกลมๆ
ลูกชิ้น
ไม่ใช่เป็นแป้งกลมๆแล้วแล้วขูดขูดขูดแล้วเป็นโรลโรอ่ะที่มีไส้ครีมไส้ไส้กรอก
ลูกชิ้น <laughs> หน้าโรงเรียนเป็นแป้งลูกชิ้น
โอขนมโตเกียว
เออ
โอ้โหลูกชิ้นก็มาว่ะ เฮ้ยเรารีบไปปะโอ้ยเพชรแสบตาโอ้
โยน
ตีตีเป็นกีฬาตีข้ามไปข้ามมา
ตี แบด เทนนิสแบดมินตัน
เออถูกครับโอ้ยพี่ดูดีเขาเร็วจังเลยอะ
เออ เออ
แฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยโอ้โหมองตาก็รู้ใจทำไมตอบเร็วกันจังวะ
เออ เออว่ะ ช้าๆเป็นสัตว์ slow slow
สล็อต
เออ
ไอ้สล็อตเขาไว้โยกไหมเหรอ
ฮะนี่ฟู่
ฟุตบอล
เฮ้ย
เออ
พี่อย่าแข่งเลยผมว่า
ไอ้ ทิปสมัยทิปสมัย
ทีมสมัยอะไร
ผัดผัดไทย
โอ้ถูกถูกถูกเอ้ย
เออ
noodle boat
อ่ะมีหนมจีบแล้วต้องมีอะไร
ซาลาเปา
โอ
เออ้
พี่ทำไมพี่ค้างกันอย่างเงี้ย
แฟนคลับเราเป็นชื่อบ้านว่าอะไร
เพนกวิน
โอ้ย
เออ
เอามาเอาเอาของพี่เป๊กมาเผื่อให้เขาตอบด้วย
เอ้ยไปเวลาไปร้านลาบต้องมีแบบสั่ง
ข้าวเหนียวคอหมูคอหมูย่าง
เออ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 ไปต่อเฮ้ยไม่หมด
เออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมหมดเวลาแล้วยังได้ไม่กี่ข้อเองอะ
เอ้ย ทีมคุณไม่หมดถือว่าแพ้ครับ
เอ้า
โอ้
ทีมคุณไม่หมดถือว่าแพ้ครับ
ตายละ
เอ๊ะทำ
โอ้ได้ไปกี่คำครับ
ทำโทษนี่หนักไหมคะ
ได้ไปสิบสี่คำเลยเหรอ
บ้า
สิบสี่คำ
บ้าไม่จริง